วิธีจำของครู ครูจะจำแบบว่า เอาเทียบกับอะไรที่เรารู้จัก
ค่ะ
ดาราที่ครูชอบ แองเจลิน่าโจโจลี่
ค่ะ
เป็นแองโชวี <laughs> เออครูจะจำอย่างนี้ใช้วิธีจำแบบเปรียบเทียบอย่างนี้มาตลอด ครูได้ไอเดียจริงๆ นอกจากคำนี้ตรงนี้และวิธีจำแล้ว ครูได้ไอเดียก็คือ ตอนครูเด็กๆ ครูมีเพื่อนแฝด แล้วครูไม่รู้จัก ไม่รู้จักคำว่าฝาแฝด จนกระทั่งไปเห็นครั้งแรกครูตกใจเลยเอ้าทำไมหน้ามันเหมือนกัน แล้ว ไอ้ความที่เรา เอ่อ อยากรู้ว่ามันต่างกันยังไง ครูก็เลยหาข้อแตกต่างของของความเหมือน อ่าเราก็จะได้อ๋อคนนี้เป็นอย่างนี้อีกคนเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมา มาเรียนตรงเนี้ยมา ก็เลยใช้วิธี เอ้ย เอาที่มันคู่กันนะ อย่างปีบกับเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ใช้วิธีนี้เอา ครูก็เลยใช้วิธีแบบนี้
ก็เลยมาเป็นหนังสือเล่มนี้เปรียบเทียบ
ใช่ใช่ใช่
ตัวยาสไตล์
เพราะฉะนั้นตรงนี้บางอย่างครูก็เปรียบเทียบสามอย่าง อย่างเช่น อัญชันกับเถาวัลย์เปรียง เอ่อใบก็ขนาดเดียวกัน ใช่ไหมคะเออ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิด ปุ้มปุ้ยเคยทำแลบกับครู
ค่ะ
จะเห็นว่า ครูไม่ได้ให้ดูใบหรอกนะ ครูรูดหมดเลย รูดเอาแต่ก้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บางทีใบไม่เห็นเห็นแต่ก้าน เราต้องต้องต้องรู้ให้ได้ เออแต่ถ้ามีใบยิ่งง่ายใหญ่เลย เนี่ยอย่าง ให้ดูไม่ต้องดูอะไรมากดูแค่ใบปลาย ใบปลายของอัญชันเนี่ยเห็นไหมคะ จะจะเริ่มแผ่กว้างสะโพกใบแผ่กว้าง
ค่ะ
แต่เถาวัลย์เปรียงไม่ใช่เถาวัลย์เปรียงจะ มา มาป่องปลาย เหมือนทรงลูกมะละกอ เพราะฉะนั้นบางทีเราจำเปรียงป่องปลาย
เรียงป่อง
อ่าแล้วถ้าเรารูปอย่างเงี้ย อัญชันเนี่ย จะลื่นๆธรรมดา แต่เถาวัลย์เปรียงอ่ะมันเหมือนเหมือนใบข้างหลังอ่ะพับ พับขอบ อ่าแล้วใบถ้าถ้ามาเทียบกันแล้วใบสีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อนธรรมดา แล้วก็หนากับบาง ถ้าเราดูบ่อยๆแล้วอีกหน่อยเราก็จะรู้ต่อให้ไม่เทียบกันเราพอจับอ๋อมีขอบ ป่องปลายจบเลย